เคยมีเรื่องราวหลายๆถึงขนาดว่ามีคนตายเกิดขึ้นในช่วงเวลาปีกว่าๆที่ผ่านมาในขณะนั้นเพราะว่ามีชาวบ้านที่ตายได้กลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ร้ายซึ่งก็น่าจะเป็นเสือนั่นเองจากสภาพศพที่เหลือเอาไว้ชาวบ้านที่พากันเข้าไปตามหาได้เห็นกันกับตาทั้งร่างของชาวบ้านและพรานป่าหรือรวมแม้แต่สัตว์ป่าอีกหลายร่างหลายซากหรือแม้แต่เหยื่อของมันที่เป็นพระธุดงค์ก็มีอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าเหยื่อทั้งหมดนั่นไปพลาดท่าได้ยังไงถึงได้กลายเป็นเหยื่อให้กับเสือนั้นได้ง่ายๆโดยเฉพาะกับคนที่เป็นพรานแต่อย่างกับชาวบ้านนั้นก็ไม่น่าแปลกแต่พรานกับพระธุดงค์ที่มีประสบการณ์มากมายจากผืนป่าก็น่าจะเอาตัวรอดได้แม้จะรู้ว่ามันเป็นการกระทำของเสือแต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะตามล่าเสือนั้นได้ที่คิดกันว่าคงจะเป็นต้นเหตุและไม่เคยมีใครได้พบเห็นตัวเป็นๆของมันแม้แต่ครั้งเดียวโดยการที่ชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้นต้องหากินดำรงชีวิตโดยการหาของป่าและล่าสัตว์จึงจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตกันอย่างปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็ต้องมีการระมัดระวังตัวกันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมไม่ประมาทหรือว่าเผลอเลอจนพลาดพลั้งกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือนั้นได้อีกซึ่งก็ได้ผลอยู่พอสมควรสำหรับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น แต่ว่าผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มันกินพื้นที่ครอบคลุมเขตชายแดนถึงสองจังหวัดด้วยกัน ผู้คนจากต่างถิ่นก็ชอบเข้าไปหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์เช่นเดียวกันซึ่งในสมัยก่อนข่าวข่าวหรือเรื่องราวต่างๆก็ไม่ค่อยจะแพร่หลายกระจายออกไปให้รู้ถึงกันมากนักสำหรับชาวบ้านที่แม้ว่าจะอยู่ใกล้เคียงกัน บางทีก็อาจจะไม่รู้เรื่องราวที่มีเสือออกมาฆ่าคนกินเลยก็ได้อาจจะมีอยู่กับบางหมู่บ้านเท่านั้นข่าวเรื่องเสือออกมาอาละวาดฆ่าคนตายเกิดขึ้นให้ได้ยินอยู่บ่อยๆเกือบเป็นปีแต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะหนีหายไปทางไหนและไม่มีการพบเจอตัวมันแม้แต่ครั้งเดียวแม้จะพากันออกตามล่าไม่มีหยุดหย่อนจากชาวบ้านหลายครั้งหลายหนที่หาตัวมันไม่เจอชาวบ้านก็ช่วยกันใช้ปืนไล่ยิงเพื่อให้เกิดเสียงดังเป็นการขับไล่ให้มันหนีเข้าไปอยู่ในป่าหรือไม่ก็หนีไปทางอื่นพอแม้แต่ชาวบ้านนั้นจะระวังตัวกันมากแต่ก็ยังมีพรานหรือชาวบ้านต่างถิ่นที่เข้ามาตายอยู่บ่อยๆเพราะไม่ฟังคำเตือนของคนที่อยู่ในท้องถิ่น ที่น่าสลดไปมากกว่านั้นก็คือพระธุดงค์ ที่ต้องมามรณภาพละร่างกายสังขารโดยที่ไม่ถึงเวลาอันควรด้วยซ้ำซึ่งส่วนมากก็ล้วนแต่เป็นพระหนุ่มๆที่พรรษายังไม่แก่กล้ามากนักหรือพูดง่ายๆก็คือตบะสมาธิยังไม่แก่กล้ามากพอ ช่วงปีกว่าๆที่เกิดเรื่องราวขึ้น ก็มีชาวบ้านย้ายถิ่นฐานออกไปบ้างเข้ามาตั้งรกรากกันอยู่ใหม่บ้างซึ่งก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ทำมาหากินเดิมก็ขายให้ผู้ที่มาอยู่ใหม่ได้ทำกินกันต่อไปในจำนวนผู้คนที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ใหม่ก็ได้มีหญิงสาวอายุราวๆสักสามสิบต้นๆรวมอยู่ด้วยแต่เป็นหญิงสาวที่มาเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่เห็นว่าจะมีลูกมีผัวตามมาด้วยแต่อย่างใดเหมือนกับครอบครัวอื่นๆได้ที่ดินต่อมาจากเจ้าของเดิมเกือบสิบไร่ ที่อยู่ชายหมู่บ้านซึ่งก็อยู่ติดผืนป่ามากที่สุด ช่วงปีกว่าๆก็ไม่เห็นว่าจะมีการเพาะปลูกอะไรเหมือนกับชาวบ้านทำมาหากินโดยการเข้าป่าเพียงอย่างเดียว จนพื้นที่ที่อยู่นั้นรกครึ้มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าจนแทบจะมองไม่เห็นเรือนซึ่งเจ้าของเดิมได้ปลูกเอาไว้ที่กลางที่ความที่เป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจาหรือออกไปสุงสิงกับใครก็เลยไม่ค่อยจะมีชาวบ้านคนอื่นๆหรือว่าใครสนใจมากนักหรือแม้แต่ชื่อก็ยังไม่มีใครรู้จักเสียโดยซ้ำ เวลาเข้าป่าก็เห็นกันเพียงแค่ย่ามเก่าๆกับไม้ที่ถือเอาไว้ติดมือเพียงอันเดียวเพื่อกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆกับมีดเล่มเล็กๆเพื่อเอาไว้ตัดต้นไม้ใบหญ้าที่เป็นพืชผักพอเอามาทำกินประทังชีวิตได้แต่หลายครั้งก็ไม่เคยมีใครสังเกตว่าหญิงสาวนั่นเข้าไปเก็บหาเอาอะไรและไม่เคยเห็นหญิงสาวนางนั้นจะหวาดกลัวแม้จะมีข่าวว่ามีเสือออกมาอาละวาดเพราะเข้าไปเพียงคนเดียวเท่านั้นชาวบ้านก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปตักเตือนพูดคุยมากนักเพราะเห็นว่าเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดค่อยจา ท่าทางก็ไม่ค่อยจะสนใจชาวบ้านคนอื่นๆด้วยทำได้ก็เพียงแค่ช่วยกันภาวนาให้รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายจากเสือก็เท่านั้นระหว่างเวลานั้นก็ยังมีชาวบ้านที่มาจากต่างถิ่นได้เข้าไปกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือให้ได้ยินอยู่อีกไม่เคยขาดจนต่อมาก็มีชาวบ้านที่พากันเข้าไปหาของป่าได้พบเจอกับพระธุดงค์หนุ่มที่เข้าไปปักกลดอยู่ที่ชายป่าใกล้กับหมู่บ้าน ใกล้กับหมู่บ้านที่อยู่หมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะเข้าผืนป่าใหญ่ชาวบ้านที่เห็นก็ได้ช่วยกันเข้าไปนิมนต์ชวนให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านจะได้ปลอดภัยจากอันตรายแล้วก็เล่าถึงภัยอันตรายที่ว่านั่นก็คือเสือให้กับท่านได้ฟังแต่ว่าพระธุดงค์หนุ่มก็เพียงได้แต่ฟังและตอบปฏิเสธชาวบ้านกลับไปเมื่อทำการนิมนต์ท่านอยู่หลายครั้งท่านก็ไม่ยอมรับนิมนต์เข้าไปอยู่ใกล้หมู่บ้านสุดท้ายชาวบ้านก็เลยไม่มีใครกล้าไปรบกวนท่านอีก สองสามวันผ่านมาก็ยังเห็นท่านออกไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้านเหมือนปกติ เดินไปถึงทุกหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเพื่อเป็นการโปรดญาติโยมไปด้วยที่เคยบอกว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยจะมีพระเข้ามาหรือที่เคยเข้ามาก็พากันมรณภาพจนหมดจากการกระทำของเสือร้ายที่ออกมาอาละวาดอยู่ในป่าแถบนั้น โดยความเมตตาจากพระหนุ่มชาวบ้านก็เลยช่วยกันภาวนาให้ท่านอยู่จนครบกำหนดที่อธิษฐานจิตเอาไว้จนแคล้วคลาดปลอดภัยเดินธุดงค์ต่อไปได้อีกจนผ่านไปสัปดาห์กว่าๆก็ยังเห็นท่านออกมารับบิณฑบาตตามปกติอยู่ แต่ว่าครั้งนี้ท่านได้กล่าวเตือนชาวบ้านว่าให้ระวังเสือกันด้วยทุกคนเพราะว่าเสือที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนั้นมันไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วๆไปที่อยู่ตามผืนป่า หากแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงที่เกิดขึ้นมาจากคน และคนผู้ที่ว่านั้นก็น่าจะเป็นหญิงสาวเสียด้วยซึ่งก็มีมารยาสาไถสารพัด ที่อาจจะหลอกล่อให้เหยื่อหลงกลออกไปเป็นเหยื่อได้ที่สำคัญก็คือหญิงสาวนางนั้นมีวิชาอาคมติดตัวมาด้วยไม่น้อยเลยทีเดียวซึ่งเมื่อคืนมันก็บุกเข้าไปเจอกับอาตมามาแล้วชาวบ้านที่ได้รับฟังคำพูดของท่านก็เพียงได้แต่อึ้งไม่รู้ว่าจะมีชาวบ้านคนไหนเชื่อหรือไม่เพราะว่าดูอาการไม่ออก อีกอย่างถ้าจริงก็คิดว่าพระหนุ่มอย่างท่านก็น่าจะมีพลังสมาธิยังไม่มากพอนักก็ไม่น่าจะรอดชีวิตออกมาได้แบบนี้ และที่ผ่านมายังไม่เคยพบเห็นว่าจะมีใครที่มีลักษณะตามที่ท่านบอก ท่านบอกกล่าวเตือนกับชาวบ้านจนครบทั้งสี่หมู่บ้านที่ท่านออกไปรับบิณฑบาต ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเชื่อสักคนหรือไม่ผ่านไปหลายคืนหลังจากที่เสือสมิงนั่น มารบกวนการเข้าสมาธิฝึกปฏิบัติภาวนาของพระธุดงค์หนุ่มครั้งแรกและได้ถูกไล่ออกไปมันก็โผล่มาให้เห็นอีกเริ่มโดยการใช้มารยาหลอกล่อให้พระอาจารย์หนุ่มออกไปจากกลดให้ได้ เพราะว่าบริเวณรอบๆกลดได้ถูกท่านกำหนดจิตป้องกันภัยอันตรายไว้จนรอบด้านสามารถป้องกันได้แม้แต่เสือสมิงก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปแผ่วพานถึงตัวท่านได้ แม้ว่าจะมีวิชาอาคมมากมายเพียงใดก็ตาม นางเสือสมิงใช้เวลารบกวนสมาธิของพระอาจารย์หนุ่มอยู่นานพอสมควร ท่านก็ไม่ยอมหลงกลออกไปจากกฎอันที่จริงท่านก็เคยเจอนางเสือสมิงนั่นมาก่อนหน้านั้นแล้วที่ผืนป่าอีกฝั่งหนึ่งเมื่อประมาณสักสองปีกว่าท่านได้ไล่และเทศนาสั่งสอนไปอยู่พอสมควร ถึงบาปกรรมของการเข้ามารบกวนการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า และการฆ่าสัตว์หรือตัดชีวิตผู้อื่นซึ่งท่านก็ไม่คาดคิดเลยว่าจะมาพบเจอกับมันอีกครั้งที่นี่ซึ่งดูท่าว่ามันคงจะจำท่านไม่ได้เสียแล้ว คงจะไปฆ่าชาวบ้านมาอีกจนเจอคนที่เก่งกล้าไล่ล่าจนต้องหนีมาอยู่ที่นี่ จากที่ท่านรู้มาก็คือพ่อของนางเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมที่แก่กล้าคนหนึ่งเป็นที่นับถือของชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้นมาก แต่ว่านางผู้นี้ก็ได้รับสืบทอดวิชาอาคมมาจนหมดหลังจากที่พ่อได้ตายไป แต่ไฉนถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงไปได้เรื่องนี้ก็ไม่มีใครทราบขณะที่นางพยายามยั่วยวนพูดจาและใช้มารยาสาถายอยู่สารพัด นานพอสมควรมากแล้วพระอาจารย์หนุ่มท่านก็เริ่มจะมีความรำคาญเพราะรู้ว่านางต้องการอะไร จึงได้หยิบเอาฝาบาตรที่อยู่ใกล้มือเขวี้ยงออกไปทั้งๆที่ท่านยังนั่งหลับตาอยู่ แต่ว่าฝาบาตรที่เขวี้ยงออกไปแบบไม่ตั้งใจมากนัก ดันเข้าไปเต็มหน้าของหญิงสาวนั่นจนสีหน้าของนางนิ่งเงียบสงบลงและเริ่มกลายเป็นอาการที่โกรธเกรี้ยวขึ้นมา ยกมือชี้หน้าด่าว่าพระอาจารย์หนุ่มไม่หยุดปากเสียงลั่นไปทั่วบริเวณนั้นดวงตาเริ่มจะแดงฉานออกฤทธิ์ออกเดชร่างที่เห็นว่าเป็นหญิงสาวกลับค่อยๆกลายไปเป็นเสือลายพาดก่อน ก่อนที่จะพุ่งกระโจนเข้าใส่พระอาจารย์หนุ่มหมายจะเอาให้ตายตามที่ตั้งใจไว้แต่พอร่างเข้าไปถึงในเขตอาคมของท่านกลับกระเด็นออกไปทุกครั้ง เมื่อทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็วิ่งกระโจนร้องคำรามเสียงลั่นไปรอบๆกฎของท่าน เสียงร้องคำรามดังไกลเข้าไปถึงในหมู่บ้าน จนชาวบ้านที่เป็นพรานรีบคว้าปืนชวนกันเข้าไปดูบริเวณที่ชายป่าที่เห็นว่ามีพระธุดงค์ท่านนั่งปักกลดอยู่คิดว่าคงจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเป็นแน่จะได้ไปช่วยท่านได้ทันยิ่งเข้าไปใกล้พลังเสียงของนางเสือสมิงนั่นที่มันมีพลังอำนาจอาคมอยู่ด้วย จึงดังมากกว่าปกติทั่วๆไปทำให้เกิดอาการปวดหูจนต้องหาผ้ามาอุดหูกันไว้เลยทีเดียว แต่ว่าพระอาจารย์หนุ่มท่านทนได้แต่ว่าหมดความอดทนกับการกระทำในสิ่งที่นางเสือสมิงนั่นทำในที่สุด ท่านลืมตาหยิบเอาเหยือกน้ำขึ้นมาบริกรรมอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็สาดออกไปที่ร่างของนางเสือสมิงที่วิ่งกระโจนไปมาไม่ยอมหยุดรอบๆกฎของท่านบริกรรมคาถาอาคมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สาดโครมเข้าไปที่ร่างของนางเสือสมิงเมื่อถูกน้ำที่ท่านสาดเข้าไป มันก็ถึงกับต้องร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดท่านต้องการใช้น้ำมนต์ที่ท่านทำล้างอาคมของนางเสือสมิงนั่นออกให้หมดจะได้ไม่ไปสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มอีกเพราะว่าท่านเคยเทศนาอบรมมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสองปีกว่าหวังว่านางอาจจะกลับมาเป็นคนได้อีกครั้งหรือไม่ก็อาจจะเลือกเป็นเสือสมิงต่อไปก็แล้วแต่จิตของนางเอง นางเสือสมิงนั่นดิ้นพล่านร้องคร่ำครวญอยู่ครู่เดียว ก็เตรียมจะกระโจนหนีเข้าไปในป่า แต่ก็ยังก้าวเท้าออกไปไม่ไกลมากนักก็มีเสียงปืนดังขึ้นและตามกันมาอีกหลายนัดจากชาวบ้านที่เป็นพรานห้าหกคนติดตามไปทันพอดี กระสุนปืนเกือบทุกนัดพุ่งเข้าไปที่ร่างของนางเสือสมิงที่หมดสิ้นอาคมขลังคุ้มกันตนเองไปแล้วร่างกระเด็นกระดอนไปตามแรงของกระสุนปืนมีเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดดังลั่นไปหมดจนพรานที่ได้ยินพากันตกใจกับเสียงที่ร้องออกมาเพราะว่ามันเป็นเสียงร้องของผู้หญิงจนพากันถอยหลังกรูดเข้ามาหาพระอาจารย์หนุ่มแต่ก็ยังเห็นนางเสือสมิงนั่นมันนอนดิ้นพล่านอยู่เลือดสดๆยังทะลักออกมาจากปากและจมูกกับรูกระสุนที่ถูกยิงเข้าไปอีกหลายนัด สิ่งที่ทำให้พรานพวกนั้นถึงกับนั่งทรุดขาอ่อน ก็คือร่างของเสือนั่น มันค่อยๆกลายร่างไปเป็นหญิงสาว และเป็นหญิงสาวที่อยู่อีกหมู่บ้านใกล้ๆกัน ซึ่งก็เคยพบเห็นกันอยู่บ่อยครั้งในผืนป่า ตอนที่เข้าไปหาของป่า ชาวบ้านแถบนั้นจะรู้จักกันเป็นอย่างดี จึงได้รู้ว่าที่พระธุดงค์หนุ่มท่านพูด เป็นเรื่องจริงทุกอย่าง โดยที่ชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้น อยู่ร่วมกับเสือสมิงตัวนั้นมาตั้งนาน แบบไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำ ถึงว่าหาตัวมันไม่เคยเจอสักที ไม่เคยคิดว่าความฉลาดนั่นที่มันมีก็คือมันเป็นคนนี่เอง เมื่อชาวบ้านมาทันและจัดการกับนางเสือสมิงนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระธุดงค์หนุ่มท่านก็อยู่บำเพ็ญภาวนาอยู่จนครบกำหนด ก็ได้ธุดงค์กลับไปที่วัดเดิมของท่านที่ท่านมา หลังจากนั้นก็ยังมีโอกาสได้กลับมาอีกหลายครั้ง เพราะความสงบเงียบของผืนป่าที่อยู่ในแถบนั้นทำให้จิตของท่านสงบนิ่ง เป็นที่พออกพอใจไม่เพียงแค่พระธุดงค์หนุ่มอย่างท่านเท่านั้น และจะได้มีโอกาสไปโปรดญาติโยมที่ไม่ค่อยจะมีพระเข้าไปธุดงค์ในแถบนั้นมากนัก หลังจากที่เคยมีเสือเข้าไปอาละวาด